อ่าก็สวัสดีครับก็กลับกันมาอีกแล้วเนาะกับ Yokai Saga ซึ่ง วันนี้ก็จิมารีวิว วันนี้ฉันจะมารีวิวตัวละครที่แบบว่า ก็เป็นตัวละครที่ basic สุดๆเลยก็คือโยมาครับ โยมาเป็น ตัวฟรีตอนแรกเนาะแต่ว่าอันนี้ผมได้มาจาก ใบหกดาวที่เลื่อนกินนารีผมไม่ได้อัพขึ้นมาเองนะก็ เอามาให้ดูประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยเนี่ย มีไอโยมาเนี่ยมันควรจะปั้นดีไหมหรือมันยังไงนะ ก็โยมาเป็นสาย strength ที่ ผมว่าแทงไม่ได้มันยืนไม่อยู่จริงๆมันยืนไม่อยู่แต่ว่ามันทำ damage ได้ดีมากๆแล้วค่อนข้างต่อเนื่องและ แม่งเหมือนตัวละครในดราก้อนเนสมากไอตัวนักดาบอะทั้ง skill ทั้งอะไรเหมือนหมดเลย ไม่รู้มันไปได้ reference อะไรมาหรือเปล่าเพราะเกมมันก็แบบว่า กราฟิกอะไรหน้าตาคล้ายๆดราก้อนเนสอยู่เหมือนกันเนาะ ก็มาดูกันที่ skill เลยดีกว่า ก็ Basic Attack cooldown สามจุดสอง เยอะกว่ายออึนไอ้นักธนูนั้นเนาะ ผมรู้มีคนมาบอกชื่อตัวละครนั้นแล้วว่าชื่อว่ายออึนเนาะนักธนู โอเคแล้วก็ Half Moon Slice เหมือน skill Moon Lord ของ ไอ้ ดราก้อนเนสเลยก็คือยิงเป็นแบบเสี้ยวไปสามเสี้ยวเนาะ Full Moon Slice คือปั่นปั่นดาบไปแล้วก็ skill ต่อมาเป็น Physic Con Conditioning เป็นเพิ่ม Strength ติดตัวเนาะ Battle Cry เป็น กดแบบว่ามันจะ buff ตัวเองเพิ่ม Attack แล้วก็ Defense เป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วก็ skill สุดท้ายคือ ยิ่งเลือดน้อยคือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สี่พัน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อลดเยอะลงเรื่อยๆเนาะก็คือยิ่งใกล้ตายยิ่งตีแรงเป็นแบบว่าเป็นเป็นเหมือน Berserker เนาะ ก็ สำหรับ อันนี้คือผมทำมาเป็นทั้งผีแล้วก็คนเลยเนาะแล้วก็ ว่าจะมาลองให้ดูว่าทั้งว่า อยู่ในทั้งสองรูปแบบแล้วแบบไหนจะโอเคกว่ากันมา เรามาดูกันเลยดีกว่าเอ่อเจ็ดสิบ แล้วกันนะเจ็ดสิบ easy ก็ตัวนี้ผมจะไม่ขอไป test ใน hard แล้วกันนะเพราะว่าผมว่ามันไม่น่าจะไหวหรอกมัน มัน จะเรียกว่ามันอ่อนด้อยเกินไปก็ก็ก็ประมาณนั้นแหละนะ ก็เมื่อกี้คือ skill หนึ่งกับ skill สองเนาะที่ปั่นเนี่ยเป็น skill สอง อันนี้ผมใช้เป็นผีหนุ่มโสดมาสิงเนาะเผื่อว่ามันจะได้รี cooldown แล้วก็แบบว่า ใช้ท่ารัวๆเพราะว่าตัวมันดูเหมือนค่อนข้างจะ support กับ เอ่อผีที่เป็น สายตีไวหรือผีที่เป็นแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีมากกว่าจะเอาผีสาย strength มาเนาะ ก็เท่าที่ดูคือตัวมันค่อนข้างจะตีแรงอยู่พอสมควรนะ นี่ skill หนึ่งฟลุปสามซี่เหมือน เหมือนมูลหลอดเลย มา นี่เรามาดูกันว่ากับผีหนุ่มโสดเนี่ย ที่แบบว่าตีติด critical แล้วจะรี cooldown ใช่ไหม แล้วก็มีเพิ่มหลบ มา มา ว้า จัดไป เอาผีหนุ่มโสดกูหลุดไปละ เอาเหี้ยแข็ง จริงๆด่านนี้ยากนะด่านนี้ยากเพราะว่าสามตัวเนี่ยมันเป็นตัว ซี ซี ตัว ซี ซี ก็คือ Crowd Control เนาะ ก็คือตัวที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ในการทำให้เราติดสถานะต่างๆ นี่โหย เดือดอยู่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วเป็นตัวที่แบบว่าโจมตีรุนแรงเดือด โหดเลือดพล่านมาก โอเค นี่ผมแถมให้ก็คือเอามาลงเป็น สามสอง hard เนาะ เอาโยมามาลองดู ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะผ่านเท่าไหร่นะ ก็ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เอามาลองดูแล้วกันว่า เออ มันจะโอเคไหม ถ้ามีตัวมาฮิวช่วยมัน หรือยังไง แต่มันก็ดูแรงดีนะ หรือเปล่าวะ เมื่อกี้มันไม่โดนด้วย สรุปว่าที่เก่งคืออี ยออื่นนี่ป่าวะ ข้างหลังแม่งตีอย่างดวด อุ้ยแต่มันชอบเวลาที่มันแบบแดชเข้าหามอนแบบเร็วๆอ่ะ โอเคอยู่นะ วัดอะไรไม่ได้หรอก มันไม่ใช่แบบว่าด่านสูงมากมายเนาะ ไป ปึ้ม เอาไงเราจะกดไหม กดพิษไหม ไม่กดหรอก ช่างมันเถอะ โดน disarm ด้วย อีบ้า ห้ามตายนะ ขี้เกียจมาแก้ดาว ปั๊มหมื่น ตัวข้างหลังแม่งเทพมากอะ ยออึนกับ มีน่าเนี่ย มา มาดูกันเลยดีกว่า อืม ยออึน โหดฝ่า แต่ก็โอเคนะเนี่ยมันก็รับ damage ไป ตั้งห้าหมื่น ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ของดีมากด้วยแหละ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคอยู่ โอเคสำหรับโยมานี่ผมก็ว่าน่าจะเป็น recommend ผีหนุ่มโสดหรือว่าเป็นเอ่อ ไอ้นี่ก็ได้นะหมออีกาก็ได้เพราะว่าเมื่อเวลาใครมาตีหมออีกาเราก็จะแบบติด ติดสถานะเนาะติดแบบว่าติดพิษติดอะไรก็ได้แล้วก็บวก attack ทำให้ตีแรงขึ้นด้วยหรือว่า กินนอนก็น่าจะได้นะ กินนอนก็อาจจะมาสิงได้ก็คือทำให้ตีเร็วขึ้นแล้วก็มีเป็น buff ทำให้ศัตรูติดสถานะเต้นอยู่แล้วก็มี buff สะท้อน damage buff หลบอะไรอย่างงี้เนาะก็น่าจะช่วยยืดอายุโยมาได้แต่ว่าที่ผมว่ามันเด็ดจริงๆคืออย่างนี้คือเอามาเป็นผีเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มี skill โจมตีค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มี passive มีอะไรแต่ว่าตัวมันเองไม่ถึกเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาสิงตัวที่ถึกๆอย่างไอ ogre เนี่ย แล้วพอ ogre มันตายแล้วมันมีเกิดอีกรอบนึงเนาะก็แบบว่า น่าจะได้ buff ทั้ง damage ทั้งอะไรมหาศาลเลย ก็ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราไปสู้กันอะตอนช่วงใกล้ตายเราตีแรงมากๆเลยนะ มาเรามาดูกันว่า ไอโยมาที่เป็น ผีกับโยมาที่เป็นคนอันไหนมันจะดูสวย สวยงามควรค่าแต่การใช้กว่าเนาะ จริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเหมือนกันนะโอเกอร์เนี่ย อืม โอ้ย ฟันมัน นี่โอ้โหสามหมื่น มามามาเราจะตีแรงขึ้นไหม มามามา evade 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 มันจะ evade อะไรนักหนาวะ อ๋อตอนนี้เราโดนแบบว่าลุ่มหลงของ ปาด้าอยู่เนาะ evade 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 นี่มึง กันทุกอย่าง บึ้ม ไป จริงๆแล้วผมว่าโยมาผีหนุ่มโสดมันก็เก่งนะอ้าวก็ดูจากเมื่อกี้แล้วเนาะก็รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนมันก็เก่งนะแล้วก็พอมาสิง ไอ ogre เนี่ยมันก็ดูจะใช้งานได้ไม่เต็มเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนาะเพราะว่า ogre นี่ก็ไม่ได้ตีเร็วอะไรมากมายแล้วก็โยมาก็ไม่ได้จะออก skill บ่อยเหมือนตอนที่ เป็นคนแล้วก็เอาผีหนุ่มโสดมาสิงเนาะก็ คิดว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยแหละแต่ว่ามาแทงไม่ค่อยได้เนาะก็สำหรับใครที่มีก็ ไปลองลองใช้ดูก็ได้นะผมว่ามันก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ